อันดับที่สองวิปติตัญญู อันดับที่สองในท่านแนะนำเฉพาะหัวข้อจะไม่เข้าใจต้องอธิบาย แล้วก็บรรลุมรรคผล อันดับที่สามเนยยะที่ต้องแคะกันนานหน่อย อย่างแคะห้าแสนสิบแสนยี่สิบแสนห้าสี่สามสิบแสนนี่ เมื่อแต่หนึ่งสตังค์ก็ต้องแคะ ใช่ไหม ต้องแคะต้องทวงต้องถามต้องสะกิดบ่อยๆสิ่งจะจ่าย ไอ้อย่างนี้เรียกเนยยะ แต่ก็ ต้องเรียกว่าต้องแคะกันหน่อย อย่างพวกเราได้ต้องถือว่าทั้งหมดเป็นเนยยะทั้งหมดนะแต่พอพอชื่นใจหน่อยนะมีพวก ยังไม่ได้พวกเลยนะ เนยยะนี่มีโอกาสจะไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบำเพ็ญในสมัยชาติก่อนๆที่ผ่านมา เราทำบุญไม่เสมอกัน
เอาวันนี้
ทรัพย์น้อยบ้างทรัพย์มากบ้างอันนี้ไม่สำคัญ อย่างคนที่มีทรัพย์น้อยแต่ถวายสังฆทานได้ แต่สังฆทานนี้ไม่จำเป็นต้องไปเอาชุดละร้อยเราไม่มีถึงร้อยกับเขานี่ เรามีแค่สองบาทสามบาทหรือห้าบาทหรือสิบบาท แล้วก็ใส่ซองเขียนหลังซองบอกนี่ถวายสังฆทาน ก็เป็นสังฆทาน เพราะว่าถ้าไม่มีโอกาสมาที่นี่อยู่ที่บ้าน สังเกตดูวัดไหนท่านฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปอันนี้เป็นคณะสงฆ์ สมมติว่าพระวัดนั้นมีสามสิบองค์ ไม่จะไปหวยนะเครื่องทรงไม่มาเป็นไร เจ้าก็จะบอกไปแล้ว ท่านมีสามที่องค์นะฉันไม่ไม่รวมกัน มีอยู่องค์หนึ่งฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป สี่องค์ก็ใช้ได้เป็นคณะสงฆ์ เราก็เอาของไม่ราคาไม่มาก อย่างข้าวสักถ้วยหนึ่ง กับข้าวจะเป็นอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าน้ำปลาข้าวปิ กุ้งแห้งเราก็ใช้ได้ทั้งหมด เอาไปถวายในวงนั้น แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทาน ไม่ต้องไปว่าอีไม่อีสกาอะไรไม่จำเป็นต้องว่านะ เราส่งมาไปท่านรับเป็นสังฆทานทันที ถ้าอย่างนี้เกิดในชาติหน้าก็เป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าทานที่ทำมาไม่เสมอกันอย่างที่ประการที่สอง วัตถุไม่สำคัญนักสำคัญเขตของทาน บางทีเราก็ย่องไปถวายกับพระที่ไม่ในศีลบ้าง ถวายกับพระที่เคยมีศีลศีลขาดที่ว่าง ถวายกับพระที่มีศีลสมบูรณ์แบบบ้าง ถวายกับพระอริยเจ้าบ้างอันนี้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งหมดสู้สังฆทานไม่ได้การถวายสังฆทานเป็นของดีได้ใส่บาตรหน้าบ้านก็เป็นสังฆทาน แล้วเกิดมาถ้าถามว่าทำไมจึงมีฐานะไม่เท่ากันก็ต้องตอบว่าการบำเพ็ญทานในเขตกุศลไม่มีมีกำลังไม่เท่ากัน แต่ว่าเราก็ยังมีกินมีใช้ใช้ได้ คนที่ยังมีกินมีใช้มีพระต้องบอกที่พระเจ้าจะไม่ถือว่าเป็นคนจน ใช่ไหม
จริง
ยังมีเสื้อยังมีผ้าจะแม้จะเก่า ท่านยังไม่เรียกว่าคนจน ถ้าคนจนจริงๆจะต้องเป็นคนที่ไม่มีเสื้อมีผ้า
ขี่ด้วย
เดินเพียวลม ไปไหนก็มือปิดตาทั้งหมดเรื่องเรา เราไม่เห็นใครสักอย่างใช่ไหมใครเห็นเราก็ช่างไป เป็นเรื่องเล็กๆก็เป็นว่าเราถึงทั้งที่ฐานะไม่เสมอกันแต่กำลังใจเท่ากัน สามารถบำเพ็ญทานได้ สามารถสมาทานศีลได้สามารถเจริญกรรมฐานได้ อย่างนี้ถือว่ากำลังใจเสมอกัน จะยิ่งใหญ่กว่ากันก็ไม่มากนัก
ราษฎร เรื่องนี้นายก
จะเน้นวิธีปฏิบัติ ก็ ถ้าแบบฉันเนี่ย ก็หาทางปฏิบัติแบบที่ง่ายที่สุด แบบต้นอาจจะยากสักหน่อยตอนต้น ต้องคือต้นมาว่าที่เนี่ยมันนึกถึงความตายไว้ ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง สักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายแน่ แต่ก่อนที่เราจะตายเราจะพร้อมหาทรัพย์สมบัติไว้ ถ้าเราอยากเป็นคนรวยเราก็ให้ทานก็มี อยากเป็นคนสวยแล้วก็รักษาศีล อยากเป็นคนมีปัญญาดีก็เจริญวิปัสสนาญาณ ง่ายๆยากหน่อย
ที่กำลังการกระทรวง
แล้วก็เตรียมตัวเราไว้ประการที่สอง เราเลิกคิดถึงความตายแล้วก็ประการที่สองแล้วก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แต่การที่สาม มีศีลห้าบริสุทธิ์หรือมีกำหนดสิบบริสุทธิ์ก็ได้ สองอย่าง เมื่อทำใจได้อย่างนี้ตามบาลีจะบอกว่าคนนั้นเป็นพระโสดาบัน
ใหม่ถ้าโดย
ตามแบบหนังสือนะมีหนังสือที่แจกไปวันนี้นะ ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วตามแบบในการปฏิบัติหลังเดียวกับโสดาบันก็ทำคนละอย่าง มันมีสองแบบบางท่านรักษาระเบียบ หรือว่ากำลังใจอ่อน ก็ต้องไต่เต้าไปหาพระสกิทาคามี เมื่อเป็นพระสกิทาคามีแล้วก็ต้องกลายเป็นพระอนาคามีและต้องกลายเป็นพระอรหันต์ เมื่อสำหรับท่านมีกำลังใจแน่วแน่กำลังใจสูง มีความเด็ดเดี่ยวว่า ก็นุ่งอรหันต์ทันที เคยนุ่งแบบพระอรหันต์เลย ก็ทำยังไง เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้ว หลังจากนั้นก็คิดตามความเป็นจริง ว่าความทุกข์ทั้งหลายที่มีกับเราว่าอาศัยความเกิดเป็นเหตุ อาศัยร่างกายเป็นเหตุถ้าเราไม่มีร่างกายเราไม่เกิดมีร่างกายอย่างนี้เราก็ไม่ทุกข์ ทุกข์จากความหิวว่าอาศัยร่างกาย ความระหายที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย ความแก่มีขึ้นเพราะอาศัยมีร่างกาย การพลัดพรากจากของรักของใจก็เพราะอาศัยร่างกายความตายเข้ามาถึงก็เพราะอาศัยร่างกาย ก็รวมความว่าไอ้ทุกข์ทั้งหมดที่เรามีอยู่อาศัยกายตัวเดียว ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ความแก่เราก็ไม่มีความป่วยก็ไม่มี
ที่เครื่องบิน
จะที่ร่างกายที่เป็นขันธ์ธาตุจะเป็นร่างกายคนร่างกายสัตว์เป็นสภาพเหมือนกัน มันเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ นี่ก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเป็นคนไม่มีทุกข์เพราะร่างกาย
ชั่วโมง
ก็ตัดกิเลสสองตัว ไอ้กิเลสสองตัวที่รวมเข้าแล้วจะเรียกว่าอวิชชา ตัวที่หนึ่งคือฉันทะ ตัวที่สองคือราคะ ฉันทะแปลความพอใจ เราไม่เราจะไม่มีความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาและเป็นพรหม เราต้องการนิพพาน ราคะ เราจะไม่มองเห็นมนุษย์โลกเป็นดินแดนที่มีความสวยสดงดงามน่าอยู่ จะไม่คิดว่าเมืองเทวดาหรือเมืองพรหมสวยสดงดงามน่าอยู่ ดินแดนทั้งสามรายการนี้ความจริงไม่มีไม่มีดินแดนไหนมีความสุขที่เหมือน เทวดาดังฟ้าและพรหมมีความสุขจริงแต่ว่าไม่ช้าก็ต้องลงมาเกิดใหม่ พวกเราทั้งหลายที่นั่งนี่ทั้งหมดก็เคยเป็นเทวดาเคยเป็นนางฟ้าเคยเป็นพรหมมาแล้ว แต่เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นทุกอย่างนี้ เราไม่ต้องการเราต้องการพระนิพพาน หลังจากนั้นก็จับอารมณ์ คิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีร่างกายร่างกายไม่มีเรา การตัดกิเลสก็ตัดตัวเดียวตรงนี้นะ ทั้งสิบตัวเนี่ยตัดตัวเดียว ที่เก้าตัวไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องตัด เดี๋ยวมันอยากน้ำก็แห้ง ขอตันห้าแสนก็ไม่ให้พอห้อง
เนี่ย
ก็ ในการตัดกิเลสตัดตัวแรกคือสกายทิฏฐิ ให้มีค่อยๆหาความรู้สึกให้เกิดขึ้น ว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีร่างกายร่างกายไม่มีในเรา